วันนี้รับงานริมคลองเหมือนเดิมครับ เช้าๆอากาศเย็นสบาย รู้สึกว่าจะเย็น พอจะได้คางกระไตสั่นนะครับผม ริมคลองครับผมเป็นนาเจ้าของรถเกี่ยวเองนะครับผมเป็นนาเจ้าของรถเกี่ยวเองก็เนื้อที่9ไร่นะครับผม9ไร่นะครับข้าวก็จนออกลูกเขียวแล้วเนาะ ออกลูกเขียวแล้วก็ล้มบ้างยืนบ้าง นะครับปะปลาย นะครับ วันนี้แต่ละเจ้าก็ เขาเสร็จหมดแล้วก็เหลือแต่เจ้าของรถเนาะ เพราะว่าเจ้าของรถก็ต้องหาเงิน ส่งงวดไปก่อนนะครับผม พอรถเพิ่งจะได้ปีที่2เข้าสู่ปีที่2นะครับผม ดูดิข้าวออกลูกเขียว แซวเลยนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิกข105นะครับผมข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับผม ก็จะ เอาไว้ไปตากสักแดดเดียวก็พอแล้วครับผมพอให้วัชพืชและเศษฟางมันแห้ง นะครับ เป็นข้าวสวยดีครับผมข้าวสวยเม็ดสวย นะ ก็แต่ก่อนก็ปลาค่อนเยอะแยะเลยนะครับผมปลาค่อน เพราะมันมีนาใกล้คลองเนาะนาใกล้คลอง ดูดิลูกข้าวก็ออกมา จนจะออกรวงใหม่อีกแล้วนะครับ ข้าวก็ สวยอยู่เด้ สวยงามนะครับผมเม็ดสวยเม็ดยาว นะครับฉีดฮอร์โมน นะครับ เม็ดสวย9ไร่เนี่ยก็คาดว่าจะได้สักประมาณ8อุ้ม7อุ้ม8อุ้มก็โอเคนะครับ ก็ อุ้มละ900โลก็9 8 72 9 7 63ก็ประมาณ6ตันครับผม ตีไปประมาณ6ตันเนาะ ก็ถือว่าโอเคไร่ละ700โล800โลต่อไร่หรือ500 600ก็ว่ากันไป นะครับ อันนี้คือ ปิดศักราช ข้าวมะลิ นะครับผม ปิดศักราชข้าวหอมมะลิแล้วก็จะไปต่อที่ ข้าวเม็ดเล็กและข้าว เหนียวดำอาชิตะ นะครับ ทางด้าน ท่านกำนันก็เก็บ เกี่ยวรวงข้าวตาม แจตาม ขอบที่รถเกี่ยวเอาไม่ได้นะครับ ข้าวออกลูก จนว่านั่นห่วงใหม่ก็ จนโผล่ออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมเนี่ย ห่วงใหม่ก็ขึ้นมาจะถอกอีกแล้ว <laughs> นะครับเพราะว่ามันนานกว่าเพื่อนเนาะ นานกว่าเพื่อน เหตุจะได้เนาะครับเนาะหาเงินก่อนค่อยว่ากัน นะครับ การเกี่ยวข้าว เราก็ต้องรับจ้างก่อนเพราะเราออกรถมาเพื่อรับจ้างเกี่ยว ของคนอื่นและของตัวเราเองด้วยนะครับ ก็ วิถีชีวิตนะครับเนาะ คนเฮา ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อ ชีวิตที่ดีกว่านะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณ ทุกๆการรับชมนะครับผม